สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาโลตัสนะคะ เราจะไปซื้อมาม่าเกาหลี ดูเลยนะใครบอกว่ามีมาม่าเกาหลีเพื่อนมานะแม่บอกว่า มีกับมาม่าเกาหลีเอาแม่ไปทางนี้ได้มาม่า ไอติมไหมไอติม ตามล่าหา บะหมี่
ปลากระป๋อง
ไม่แวะดูได้เลยอ่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ เราขี่รถมอเตอร์ไซค์มา น่าจะเอาปุ้มปุ้ยไหมล่ะ หรือว่าจะเป็น อ่านไม่ออก ใครไม่ทราบ นี่ไง ซอยมาม่า อยากชิมอันนี้ อะไรอะ เอาอันเดียวเหรอ
ซอง
สรุปแล้วมาม่าเกาหลีไม่มีนะ หาแล้ว ก็ไม่มีเลย ต่อไปเราจะไปซื้อขนมที่พี่บอสบอกว่า อยากให้ซื้อ ขนมครับ เจอจะเป็นคน ไปแล้วนะ ปะ ซื้อขนมมาก็กลับเลยใช่ไหม ขนมซอยนี้ค่ะ กินอะไรดีนะ ไม่เอาอันนี้นะ อันหนึ่ง ไปเอาอันนี้อันหนึ่ง จะกลับแล้วจะกลับแล้ว
ป้ายคอเสื้อ
อะไรนะ
ป้ายคอเสื้อนักเรียน
ที่ อันนั้นหรือเปล่านั่นไง เป็นจะกลับลุงที่บ้าน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ